วรรณา บัวแก้ว สตาฟโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ลั่นสมาคมเตรียมเด็กรุ่นใหม่ไว้แล้ว แย้มสิริวรรณน่าจับตามองที่สุด หลังจากบรรดานักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้ารายงานตัวและทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย เตรียมพร้อมก่อนลงทำการแข่งขันในปี 2567 ล่าสุดวรรณา บัวแก้ว อดีตนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทย ที่ปัจจุบันเป็นสตาฟโค้ชวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกมาพูดถึงสิริวรรณดีแก้วหัวเสาดาวรุ่งจากสุพรีม ทิพยชลบุรีอีเทคที่มีฝีมือโดดเด่นน่าจับตา รวมถึงพูดถึงอุปสรรคที่ทำให้ยูฟ่าดลพรสินโพยังไม่เปรี้ยงปร้างในบทบาทตัวเซตวรรณา บัวแก้วกล่าวว่าเด็กรุ่นนี้บางคนซ้อมมากับพี่ๆเจ็ดเซียนมา เขาสามารถทดแทนได้ และตอนนี้กำลังมีเด็กรุ่นใหม่ๆ ที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาเพื่อเตรียมเอาไว้ทดแทนพวกรุ่นพี่เช่น พรพันธ์ หัตถยา ชัชชุออน เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาต้อง retire ไป เราก็ต้องมีน้องๆชุดนี้ขึ้นมาแทน เราซ้อมไว้อยู่แล้ว แต่บางคนอาจจะยังไม่รู้ คือเราทำไว้แล้ว แค่เราไม่ได้ออกสื่อเท่านั้นเอง ดาวรุ่งที่กำลังมาแรงในตอนนี้ในไทยลีกค่อนข้างจะฉายแววก็คือสิริวรรณดีแก้ว ตอนนี้น้องไปเล่นลีกต่างประเทศที่เวียดนาม พี่เห็นเขาเล่นเขาค่อนข้างที่จะมีพลังในการตี แต่ก็ต้องให้เวลาเขานิดหนึ่ง เพราะเขาเป็นครั้งแรกที่มีชื่อเรียกติดชุดใหญ่ แต่ก็ยังไม่ติดนะ เรียกมาคัดเฉยๆ คนนี้โดดเด่นมากในเรื่องการรุกก็ต้องดูอีกทีว่าตอนเข้าแคมป์ทีมชาติจะเข้าระบบกับพี่ๆได้หรือเปล่า ยูฟ่าเนี่ยเขาเป็นตัวตีมาก่อน ซึ่งจะต้องเปลี่ยนมาเล่นตัวเซต มันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง เพราะว่าน้องยังมีความคิดในเรื่องของการเป็นตัวตีอยู่ เพราะฉะนั้นมันจึงยากที่จะเปลี่ยนให้มาเป็นตัวเซตแล้วเปรี้ยงปร้างปังเลย มันต้องใช้เวลา ก็ต้องมีโอกาสให้น้องได้ประสบการณ์ในเรื่องของการเซต ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ